Homeday ขอเอาใจคนอยากมีบ้านหลังแรกในราคาสุดคุ้มกับที่นี่ The Connect at กรุงเทพปทุมธานี 2 ปักหมุดอยู่ปทุม แต่ใกล้ราชพฤกษ์345 แค่นิดเดียวเองครับ พาชมบ้านแฝดซีรีส์ใหม่ ไซส์ใหญ่กับโมดิส 140 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 35 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คันได้สบายๆ feel บ้านเดี่ยวในสไตล์ modern contemporary ความเรียบง่ายที่ใช้งานได้จริง มา double ความสุขกันที่ชั้น 1 กับ space กว้างๆ เปิดโล่งเชื่อมต่อครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว โซนซักรีด ก็ลงตัวทุกการใช้งาน รองรับครอบครัวขยายได้สบายๆ ที่ชั้น 2 จุใจไปกับ double master bedroom space ใหญ่ หน้ากว้าง รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และมาพร้อมห้องน้ำในตัว พื้นที่รอบบ้านขนาดใหญ่ จะจัดสวนหรือมุมนั่งเล่นก็ยังทำได้อีกเยอะครับ ทำเลดีติดถนนใหญ่ ฝั่งต้นๆถนนกรุงเทพปทุม ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ใกล้ทุกสิ่ง พร้อมวาร์ปไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันศรีสมาน เมืองทองธานี โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ full view สุดๆ ทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น ท่ามกลางสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้วที่โครงการ The Connect at กรุงเทพปทุมธานี 2 ในราคาเริ่มต้นที่ 3.59 ล้านบาทครับ
Homeday.